กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที่ยังชื่นชอบเกม Seal Online กันอยู่ ก็วันนี้จะมารีวิวว่าอัปเดตมีอะไรใหม่ ก็ตามอินโดหรือเกาหลีมาติดๆนะสำหรับซิลไทยเซิร์ฟแท้ของเรานี่เอง นี่เลยหน้าต่างเมนู ยู ไอ Status ใหม่ นี่อย่างเฟี้ยว ดูภายนอกก็ได้ แล้วก็ยังมีช่องที่แบบดูแล้วสบายตานะ <laughs> ให้มันเป็นยุคใหม่หน่อยนะอ่าแต่ที่ต่างนะเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยเขาอัปเดต patch นี้ใช่ไหม status มันถูกรีนะ เราได้มาอัพใหม่ ซึ่งผมก็คาดหวังให้มันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าบางคนเขาอัพผิดอัพอะไรเนี่ยผู้เล่นใหม่อ่ะเขารีไม่ได้นะมันมันมันรีฟรีมีใช่ แต่บางคนใช้ไปแล้ว คนเก่าๆ คนกลับมาเล่น patch ปัจจุบันมันต้องแบบว่าเน้นวิทย์นะ วิทย์ล้วนอะไรเงี้ย อันนี้มันก็ไม่ว่ากันนะ แต่ผมก็คาดหวังให้มันจะมานับใหม่นะ เพราะว่าเมนูใหม่ดีนะ เสียดาย ก็ไม่เป็นไรครับ อุดหนุนเกมมัน เกมเก็บไว้ขาย <laughs> แล้วเล่นแล้วเล่น อุดหนุนอุดหนุน เดี๋ยวซื้อเอาก็ได้อีเตตัสเนี่ยเก้าร้อย M ห้าร้อย M ซื้อในเกมเราก็ก็ได้ดิซื้อในเกมก็ได้ นอกเกมก็ได้ นอกเกมนี่คือใน cast นะ ไม่ใช่นอกแบบนั้นนะ โอเค จะนอกจะในอันนี้แล้วแต่ท่านเลยปะว่าด้วยเรื่องอะไรก่อนดี เอา นี่ ยู ไอ ใหม่ อ่า พูดถึง status ก่อน นี่สิ strength ตัวนี้คือมันก็ไม่ผิดแต่ทีเดียวนะ ที่จริงผมกะจะดันให้มันแสนสี่ไง ดันแบบ strength อ่ะ จะได้แรงแรง แต่ไม่ควรนะ ผมแนะนำให้อัพวิทล้วนไปเลย เวลาฟาร์ม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะที่จะมาแน่แนว food fighter นิดหนึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมย้ายมาจาก Berserk ย้ายแล้วอาทิย้ายมาเป็นเอ่อ beginner beginner Vagabond อ่ะไม่ไหว <laughs> Vagabond ไม่ไหวจริง ย้ายคาวแกมมาละ ย้ายมาจนถึงเชฟเชฟนี่ได้นะแต่มาวันแรกนะแล้วก็เลิกไปเลย เล่นเป็น food โอเค แล้วก็กลับมาเป็นเชฟ แล้วก็ซื้อใบรีมารีเป็น food ถึงปัจจุบันนี้ แต่จะทำของก็คือจะทำ food ให้ลงดันนะ แล้วก็ ที่จริงเชฟมันลงง่ายกว่านะเพราะว่ามันมี skill เพิ่มเลือดแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แต่ฟูดมันดันเปิดรับไอ้เปิดลูกง่ายนะแรงอะเปิดลูกอะแต่ skill แม่งเบา แต่เปอร์เซ็นต์นะมันทำง่ายก็เลยจะเอาฟูดไปลงดัน สะสมของมาย่อย ทำให้กับเชฟสองเจ็ดเอ็ดนะ ไว้อนาคตค่อยว่ากันโอเค ปะปะปะไปดูอีก ระบบใหม่ เมนูใหม่ไม่ใช่ระบบใหม่เออระบบใหม่แหละเพราะว่าเขาถือว่าเป็นระบบนะแต้ม skill นี่ทุกคนเห็นไหม คลาสสาม ผมบอกแล้วนะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามเลยนะผมติดตามเอ่อเกาหลีเกาหลีนะไม่ใช่ไต้หวันนะ เกาหลี แล้วก็อินโดไต้หวันไม่ได้ตามเห็นไต้หวันมีชุดเอ่อชุดมังกรม่วงป่ะ ไต้หวันนะ ไม่ได้ตามนะไว้จะตามแล้วกันนะใครมีลิงก์เว็บก็ส่งมาให้หน่อยนะผมทำเว็บหายไปนะไต้หวันนะ ก็ลองพยายามพิมพ์นะแต่ก็หาไม่ยากหรอก แต่ถ้า ใครใจดีก็ส่งมาให้เลยก็จะง่ายหน่อยผมไม่ได้ไม่ต้องหา นี่ เสเขารีแต้มใหม่ด้วยนะ ให้มันเป็นอันเดียวกันปกติมันจะมีแต้มคลาสหนึ่งแต้มคลาสสองนะแล้วก็อะไรนะแต้มเหลือมันกลายเป็น เอช พี อย่างเดียวนะ นี่ดู skill ครับ อัพ max ถือว่า max ตามเลเวลหมดเลยนะ ปกติ ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะ เราจะอัพได้แค่อ่ะแถวล่างตันเนี่ยตัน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 นะ ซ่อมเนี่ยตันกับลดน้ำหนักตันแต่ม้าเนี่ยได้แค่เจ็ด ผมบอกเลยเพราะว่าแต้มมันไม่พอ แต่ว่าเขาเอาแต้มมารวมกันนะก็ทำให้เราเล่นคลาสสองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่เล่นเชฟเนี่ย easy เลยนะ skill แรงๆเพียบ อัพ max เนี่ยปกติเชฟจะได้แค่ ไก่นะ skill ยนไก่ กับ อะไรนะ ฟูดแลนด์เออ ไก่กับฟูดแลนด์ ทีนี้เราก็อัพหมดเลย ไป ไปดูไปดูไปดู นี่นะที่จะทำ เลี้ยงตายเป็นชุบอีก ใบเอ็กจี โอ้ยไม่น่าซื้อมาเลยผิดผิดนะ ที่จริงขึ้น เอ็กจี มัน เสียสักพันสองพันสามแล้วก็ขึ้นได้ละ ทีนี้เลยกลายเป็นเสียสามพันเลย อยากแจกไหมอยากจะแจกอยู่นะ นี่ไงช่วงเชฟ เอาไว้ค่อยๆอัพขึ้นไป อืมเดี๋ยวแจกเขาอีกอีกตัวละครหนึ่งนะ ไปเดี๋ยวไปดูการฟาร์มมันดีกว่า อีก่อนไปนี่คนอย่างเยอะของไม่แพง ของนี่จับต้องได้ไม่เฟ้อหรอก มันอยู่ในระดับที่ พอดีนะไม่พอดีอะ พอดีไหมวะ เออบอกยากนะสำหรับบางคน ตัดไม่ได้เลยพวก เก่าๆแล้วมันแบบเห็นพันล้านว่าแพงโอเวอร์นะมัน มันมันไม่ได้แล้วมัน แต่คนเล่นทุกวันจะรู้ว่ามันไม่แพงแล้วก็มัน แค่ตัวเลขมันเปลี่ยน เข้าใจไหมเหมือนคุณได้เงินรายวัน วันละสามร้อยแต่ข้าวมัน เอ่อข้าวมันก็แบบสามสิบบาทแต่เมื่อก่อนคุณได้อาจจะได้ ได้ สามสิบแต่ข้าวจานละบาทอะไรเงี้ยมันก็พูดเปรียบเทียบนะ มันเท่าเดิมแค่ตัวเลขมันดูเยอะขึ้น แต่มันไม่เท่าเดิมหรอก บางอย่างมันก็ถูกบางอย่างมันก็แพง ปะปะปะ ผมมองว่าดีกว่าเถื่อนนะ เถื่อนไม่ค่อยมีของอะไรใหม่ๆก็มีแค่ตีกันแค่นั้น ของก็เก่า อาจจะมีของหมดของอะไรมั่งอันนี้ จากที่ดูๆเขาเล่นนะไม่เคยเล่นนะส่วนตัวแล้ว อุ้ย ถึงถึงกับภาพค้าง ถ้าใครเล่นสตริงล้วนนะ แนะนำให้แปลงร่างเป็นม้า อย่าแปลงเป็นหมู ไม่งั้นคุณจะตุย แปลงเป็นม้าเราหลบเราฟาร์มได้แบบ infinity ไม่เสียเลือด แต่ถ้าเป็น sheep อะ เราก็ใช้ skill Food Land ใช่ไหม เน้นย้ำว่า Food Land มันดูดเลือดอะ ที่ไปโยนฝนดาวตกเป็นมัน อาหารออกมา โอ้ย อาจจะมีกระตุกกระตักนะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ๋อความจำความจำในการอัดคลิปมันแม็กแล้วนะ เนี่ยไอ้คนแปลเป็นม้าใช่ไหมอ่ะไปไปงานไวเลยปุ๊บ ก็ยืนตีนะ ไม่เข้ามิด ใส่สเตงรวนฟาร์มได้ โดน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 ก็มีโดนมั่งแต่พอเป็นหมูนะ ต้องอดทนดูการกระตุกหน่อยนะดูหมู หมูโดนยับยับ หมูมันก็มีเด้งเลือดนะมันข้อดีของมัน แต่แนะนำม้าดีกว่า แต่ถ้าใครมีบิดเยอะก็หมู แล้วแต่แล้วแต่เลย เอาเป็นว่าถ้าตายก็เปลี่ยนเป็นม้า ถ้าไม่ตายก็เป็นหมู ง่ายๆ ถ้าอยู่ได้ให้หมู ถ้าอยู่ไม่ได้ให้เป็นม้า ถ้าอยู่ได้เป็นหมู เพราะว่าหมูมันแรงกว่า ก็มีแค่นี้ อัปเดตเล็กน้อยๆกับ รีวิว ว่าฟู้ดฟาร์มยังไงนิดหน่อย นะ ก็ใช้เนี่ย เอ่อไปดูบอทกันน้ำยาบอท น้ำยาบอทไม่ได้เปิดไม่เป็นไร ใช้ skill นี้ กับ น้ำซุปก็ได้ น้ำซุปก่อนแล้วก็อันนี้ ถ้าไม่นั้นก็ skill นี้เลยกับ skill นี้ โอเค ก็ไว้ จะพาลงดงลงดันทำ quest ได้หมดนะ เอ่อสี่ผู้กล้าแบบ ฉบับสมบูรณ์นะ แบบจบถึงบ้านบาดอนเพื่อไปทำ ปีกสองชั้นต่อ แล้วก็ลงซิกละ ใครอยากให้ทำก็คอมเมนต์มาได้ทำให้อย่างละเอียด แต่ขายวัตถุดิบ จะไปหาวัตถุดิบก่อน ก็จะมาอัปเดต ทุกเรื่อยๆ ทุกกิจกรรมที่มาแล้วกัน อี พีนี้ก็ลาไปก่อน ฝากทุกคน กดติดตามไปด้วย ตอนนี้ซับก็ยี่สิบสี่แล้วนะ ก็ต้องการสักหนึ่งร้อยนะ จะได้ไลฟ์สด แบบ พันแปดสิบพี โอเค อี พีนี้ไปแล้ว
Subscribe. Subscribe.